มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง Wee R Channel คือเก่าครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ บานไหลครับ บานไหล เพิ่งเฮ็ดแล้วครับ เริ่มเลยสิมาบอกวิธีการเฮ็ดครับผม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหรอกครับ ก็เบิ่งข้อมูลอยู่ใน YouTube คือกันล่ะครับ แล้วก็มาดัดแปลงใช้ครับผม เริ่มต้นมันต้องมีรางแนวนี้ก่อนเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ รางแนวนี้ก็ซื้อนำในที่เฮาช้อปปิ้งเอาในไอ้อิหยังก่อนล่ะครับ หมวดในแอป Lazada ในหมวดหมู่นี้ล่ะครับ นี่ครับ สั่งเอาจากในเน็ตนะครับ นี่ครับ รางมันสิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ รางมันสิเป็นลักษณะนี้แหละครับผม นี่ครับ เป็นแนวนี้ครับ มันจะมีหลายขนาดครับผม แล้วแต่เฮาสิเลือกเอาเป็นล้อพลาสติกหรือว่าเป็นล้อเหล็กครับ แต่ของผมเลือกเอาเป็นล้อพลาสติกครับ มันจั่งบ่เสียงดังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เฮาก็มาดัดแปลงเฮ็ด ตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นประตู ประตูบานไหล พอมาตัวนี้แล้วปั๊บ เอามาเป็นหน้าต่างครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ขั้นตอนในการเฮ็ดก็คือ เฮาเฮ็ดกรอบไว้ก่อนครับ นี่ครับ เฮาเฮ็ดกรอบไว้ เฮาเฮ็ดกรอบไว้แล้วก็ใส่รางข้างบนสองอัน ถ้ามันยาวแน่เฮาก็ใส่อันที่สาม ใส่ช่องนี้นำครับผม ส่วนข้างล่างมันก็มีรางแนวนี้ครับ ส่วนข้างล่างมันสิมีรางแนวนี้เพื่อรองรับน้ำหนักครับผม คล้ายๆประตูหน้าบ้านเฮานั่นล่ะครับผม นี่ครับ นี่มันจะเป็นกรอบ ตัวนี้2 เมตร 50 ครับ ตัวนี้ยังบ่ได้ใส่แผ่นเฌอร่าอยู่ครับผม ส่วนทางนี้ นี่ประกอบเรียบร้อยครับ ตัวนี้ยาวแน่ครับ 3 เมตร 60 ครับ ซึ่งเฮาติดแผ่นฝาเฌอร่า เฮาต้องติดทางนอกก่อนครับ เอ้ย ติดตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ ตัวอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ กรอบ เฮาก็เฮ็ดเว้นระยะห่างไว้ 10 เซนครับผม นี่ครับ ผมเว้นระยะห่างไว้ 10 กว่าเซนนะครับ นี่ครับ เพื่อว่าเวลานั้น เวลาเฮาตัวยิงตายก็อยู่ข้างนอกให้มันเสมอกัน เวลาสไลด์มาปั๊บ มันจะประกบกันพอดีจั่งซี้นะครับผม นี่ล่ะครับ นี่ครับผม ส่วนแผ่นฝาเฌอร่านี่ก็หน้า 8 ครับ 20 เซนครับผม หรือพี่น้องอยากได้แบบใดก็พี่น้องก็จั่งไปดัดแปลงปรับปรุงใส่เอาครับ พอเฮาประกอบแล้วแล้ว เราก็จั่งมาปิดแผ่นจั่งซี้ไว้นะครับปิดไว้ บ่ให้เห็น ร่องรอยในที่เราเป็นรางจั่งซี้นะครับเพื่อความสวยงามครับตัวนี้จะเป็นโครงเปล่าซื่อซะก่อนนะครับที่ยังบ่ทันได้ใส่ นี่ล่ะครับผม ถ้าผู้ใดเป็นช่างหรือพี่น้องใครเป็นช่างเบิ่งออกเข้าใจง่ายอยู่ดอกครับ ผมอาจสิเฮ็ดยากแหน่บ่จักหรือจั่งใดครับผมก็เฮ็ดตามความเข้าใจของผมมันออกมาส่ำมันพอได้ใช้นี่ล่ะครับผม ถ้าผู้ใด มีหัวคิดดีอาจจะเฮ็ดดีกว่าผมก็ได้ครับ นี่ล่ะครับ แต่ว่าคันมีรางล่างมันก็รับน้ำหนักได้หลายนะครับนี่ครับผม บานพาพี่น้องเมืองข้างนอกครับ ตัวที่ผมปิดนี่ผมก็ ยิงซิลิโคนไว้นำนะครับเวลาน้ำฝนเข้ามานี่ครับผมยิงซิลิโคนก่อนสิปิดแผ่นนี้ไว้นะครับ นี่ครับ นี่ส่วนด้านนอกครับส่วนด้านนอกนี่คือยิงตายเลยครับนี่ ยิงตายไปเลยครับนี่ยิงตายไว้ยิงตายห่างกันไว้คือกันครับ10เซน10เซน นี่แหละครับผม ยิงไว้ห่างไว้ห่างไว้เลยครับ ถ่ายเป็นมันง่ายเฮาเฮ็ดเป็นกรอบไว้เลยครับจั่งยกมาวางไว้ทีเดียวก็แฮ่งง่ายครับนี่ครับ นี่ครับผม มันก็สวยงามครับช่วงนี้เขาฮิตกันครับ ผมจะเฮ็ดประกบอยากหนาแหน่จักหน่อยครับเทื่อฝนสาดมานะครับหนา20นี่ผมประกบ ช่วงหนึ่งก็อยู่ประมาณตกอยู่พู้นล่ะครับ เกือบ5-6เซนพู้นล่ะครับเวลาประกบกันแล้วนะครับ หน้าประกบกันครับผม อยู่ประมาณ5เซนครับข้างละ5ครับ โดยประมาณครับ <coughs> ส่วนประตูนี่ก็คือกันครับผมนี่ ประตูนี่แต่ว่าผมปิดตายเด้อครับบ่ได้เป็นแบบคือหน้าต่างตัวนี้มันเป็นบานไหล นี่ล่ะครับผม บานนี้ก็หลังจากนั้นเราก็มีกลอนนำครับผม นี่ครับ มานี่ปั๊บผมก็เจาะรูไว้ด้านล่างเชื่องไว้แล้วนี่ครับนี่ ล็อกเรียบร้อยครับ ล็อกตายนี่ครับผม ออกบ่ได้นี่บัดนั้นเราเปิดนี่ครับผม ประกอบมันก็บ่ยากครับเริ่มจากเฮ็ดโครงแบบนั้นล่ะครับก่อนที่ผมบอกครับที่สำใจหลักสำคัญของบานไหลก็คือมันจะมี บาน เอ้ย มันจะมีรางลึกรางกิ่งเนี่ยนี่แหละครับ มันจะมีสำเร็จรูปมาเลยครับ 2 เมตร หนาดีครับ เขาเฮ็ดมาแบบหนาเลยครับ เราสามารถมาออกได้เลย ออกมาประกอบใส่กับโครงช่องสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว แล้วบาดนี้เราก็จั่งมาใส่แผ่นทีหลังครับ บัดแต่เราประกอบใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ หวังว่าพี่น้องเข้าใจเนาะครับ <laughs> ก็คือว่าผมก็เฮ็ด ผมก็เพิ่งจะเฮ็ดเทื่อแรกคือกันครับผม ผมก็เบิ่ง เขาก็บ่ค่อยเฮ็ดให้เบิ่งดอกครับ ว่ามาขั้นตอนแนวใด ผมก็มาศึกษาเอาครับผม โอเคครับผม จั่งใดก็ฝากเบิ่งนำแหน่นะครับ ผมก็เฮ็ดช่วงนี้ ก็จั่งมีงานหลายงานหลายอย่างครับ ผมลงไว้ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ คันบ่เข้าใจหยังก็จั่งถามผมได้อีกทีหนึ่งครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ